ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าตำนาน
ในชนบทอันห่างไกลจากตัวเมืองใหญ่ มีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาและป่าไม้หนาทึบ ผู้คนในหมู่บ้านนั้น ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมาเนิ่นนาน ที่นี่ชื่อว่า บ้านหนองขาม บ้านเรือนในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่ทำด้วยไม้สักและไม้ไผ่ หลังคามุงจากหรือแฝกเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ บางบ้านที่พอมีฐานะ ก็มุงกระเบื้องดินเผาสีแดงเข้ม ดูสวยงามและทนทาน เมื่อยามเช้า สายหมอกขาวจะลอยปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ทำให้บรรยากาศเย็นสบาย ราวกับหมู่บ้านนี้ถูกอบกอดด้วยม่านหมอกจากสวรรค์ รอบหมู่บ้านเป็นทุ่งนาเขียวขจี ยามหน้าฟ้าน น้ำในนาล้นเต็ม ไร้ซึ่งความแห้งแล้ง ข้าวต้นเล็ก เริ่มแทงยอดสูงขึ้นคลอไปกับเสียงกบเขียดร้องระงมในยามค่ำคืน และเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ทั้งหมู่บ้านก็จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงเคียวเกี่ยวข้าว เสียงเด็กๆ วิ่งเล่นไปตามคันนา ในป่าด้านหลังหมู่บ้านยังคงอุดมสมบูรณ์ มีลำธารใสไหลมาจากภูเขา ชาวบ้านมักไปตักน้ำหรือนำสัตว์เลี้ยงไปกินน้ำที่นั่น บางครั้งก็มีเสียงนกป่าร้องก้องกังวาน ฟังแล้วราวกับเป็นเสียงขับกล่อมให้หมู่บ้านเงียบสงบ ชาวบ้านหนองขามเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจะมีงานบุญประจำปี มีการบวชลูกหลาน มีการทำบุญเลี้ยงพระ และมีประเพณี บุญบั้งไฟ ที่จะอธิษฐานขอฝนจากฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้หมู่บ้านนี้แตกต่างจากที่อื่นคือ วัดหนองขาม ซึ่งตั้งอยู่บนเนินสูงทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน วัดหนองขามนั้นสร้างด้วยศิลปะแบบโบราณ วิหารไม้เก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นมาหลายชั่วอายุคน ยังคงตั้งตระหง่าน แม้ไม้จะเก่า แต่กลับเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านนับถือพระที่จำพรรษาอยู่ที่นั่นอย่างมาก โดยเฉพาะพระครูอินทร์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน พระครูอินทร์เป็นพระที่มากด้วยวิชาอาคม ท่านเรียนวิปัสสนากรรมฐาน แต่ในขณะเดียวกันก็ร่ำเรียนไสยเวทจากตำราของครูบาอาจารย์สมัยโบราณ บ้างว่าท่านสามารถปลุกเสกเครื่องรางให้ผู้คนพกติดตัวแล้ว แคล้วคลาดจากอันตราย บ้างว่าสามารถเสกน้ำมนต์แก้โรคภัยให้หายได้ แต่ในความสงบสุขและความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้าน กลับแฝงไว้ด้วยเงามืดบางอย่าง เล่าลือกันว่า ยามค่ำคืน บางคนเคยเห็นเงาร่างคล้ายพระครูอินทร์เดินออกไปยังป่าด้านหลังวัด ถือเทียนดำและกระถางธูปแล้วทำพิธีกลางป่า โดยมีเสียงสวดแปลกๆ ไม่เหมือนบทสวดมนต์ที่พระทั่วไปใช้สวด มีเด็กเลี้ยงควายเคยแอบเห็นดวงไฟสีแดงลอยวนเวียนอยู่เหนือป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน และเมื่อเล่าให้ผู้ใหญ่ฟัง ก็มักถูกปรามว่า อย่าไปพูดมาก เดี๋ยวจะไม่ดี และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านหนองขาม เรื่องของพระที่เล่นคุณไสย ชาวบ้านหนองขาม ใช้ชีวิตเรียบง่าย ตามวิถีชาวชนบท ชาวตรูจะได้ยินเสียงไก่ขันแข่งกันไปทั่วหมู่บ้าน เสียงครกตำข้าวดังตุ๊บตับมาจากหลายครัวเรือน ผู้หญิงมักจะลุกขึ้นมาตักน้ำจากโอ่ง ตั้งไฟหุงข้าว เตรียมอาหารสำหรับถวายพระ ส่วนผู้ชายก็มักไปดูแลไร่นา ดูควายดูวัว เด็กๆในหมู่บ้านมีความผูกพันกับธรรมชาติ วิ่งเล่นตามคันนา จับจิ้งหรีด จับปลาในหนองน้ำเล็กๆ หรือบางทีก็ไปช่วยพ่อแม่หาฟืนในป่า เย็นๆ ทั้งหมู่บ้านจะมีเสียงหัวเราะคึกคัก โดยเฉพาะบริเวณลานกว้างกลางหมู่บ้าน ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบนั่งคุยกัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่นปลูกข้าว พริก ข้าวโพด และบางครอบครัวเลี้ยงวัวควายเพื่อใช้งานและขายในตลาดปีละครั้ง ส่วนผู้หญิงก็มักทอผ้าไหม ทอผ้าฝ้าย ลวดลายพื้นบ้านที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน วัดหนองขามไม่ใช่แค่สถานที่ประกอบศาสนกิจ แต่ยังเป็นศูนย์กลางของวิถีชีวิตชาวบ้าน 1. งานบุญเดือน 6 บุญบั้งไฟ ทุกปีชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่วัด ช่วยกันทำบั้งไฟขนาดใหญ่ เพื่อนำไปจุดถวายฟ้า ขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ก่อนจุดบั้งไฟ พระครูอินทร์จะทำพิธีสวดมนต์และพรมน้ำมนต์ให้บั้งไฟ เพื่อความเป็นสิริมงคล 2. งานบุญเดือน 12 ลอยกระทงผีบก เป็นประเพณีแปลกของหมู่บ้านหนองขาม ที่ชาวบ้านจะทำกระทงจากใบตองใส่อาหารแห้งและข้าวปลา แล้วนำไปวางไว้ในลานวัด เชื่อกันว่าเป็นการส่งของกินให้วิญญาณบรรพบุรุษที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด 3. งานบุญใหญ่ แห่ผ้าป่าไฟ ชาวบ้านจะนำผ้าสีแดงเหลืองพันรอบต้นกล้วย แล้วจุดคบเพลิงแห่รอบวัดในตอนกลางคืน เชื่อว่าแสงไฟจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และเรียกขวัญกำลังใจให้หมู่บ้าน 4. พิธี สวดถอนคุณไสย มีเฉพาะในวัดหนองขามเท่านั้น เป็นพิธีที่พระครูอินจะนั่งสวดคาถา และใช้ด้ายสายสิญจน์พันรอบกายผู้ที่ถูกของ เพื่อดึงสิ่งไม่ดีออกมา บางครั้งหลังพิธี ชาวบ้านเล่าว่ามีคนน้ำลายฟูมปาก หรือร้องโหยหวน คล้ายถูกวิญญาณเข้าสิง บรรยากาศเช่นนี้เอง ที่ทำให้หมู่บ้านหนองขาม ดูเงียบสงบ แต่ก็แฝงด้วยความลี้ลับ น่าศรัทธา และน่าสะพรึงไปพร้อมกัน คืนหนึ่ง หลังจากงานแห่ผ้าป่าไฟจบลง ชาวบ้านต่างก็กลับบ้านด้วยความอิ่มเอมใจ ท้องฟ้าสว่างไสวไปด้วยแสงคบเพลิงที่ยังไม่ดับหมด แต่ในความมืดเงียบหลังวัด กลับมีเงาร่างคล้ายพระครูอินทร์เดินเข้าไปทางป่าช้าเก่า ถือบาตรและเทียนสีดำติดมือไปด้วย เด็กหนุ่มไอ้หนุ่ย ซึ่งแอบตามไปเพราะความคะนอง เห็นกับตาว่าท่านพระไม่ได้สวดพระปริตรธรรมดา แต่กำลังร่ายคาถาเสียงแปลกๆคล้ายภาษาบาลีปนคำโบราณ และเมื่อไฟเทียนสีดำถูกปักลงดิน เสียงหมาแหกเหาก็ดังระงมทั่วหมู่บ้าน คืนนั้นเองมีชาวบ้านป่วยกระทันหัน ทั้งที่กลางวันยังแข็งแรง บางคนไข้ขึ้นสูง บางคนเพ้อคลั่ง พูดจาเหมือนถูกผีเข้าสิง ทำให้ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของหลายคน แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆ เพราะพระครูอินทร์เป็นที่นับถือของชุมชน ยายคำแพงซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์หมอผีเก่าแก่ กลับสังเกตเห็นว่าพิธีกรรมที่พระครูอินทร์ทำคล้ายกับพิธีเรียกวิญญาณเฝ้าตะกรุดดำ ที่ห้ามไม่ให้พระภิกษุแตะต้อง จึงเริ่มระแวง และพยายามเตือนลุงคำปันผู้ใหญ่บ้าน แต่ลุงคำปันยังเชื่อว่าพระครูอินทร์เป็นพระดี บางทีท่านอาจทำเพื่อปกป้องหมู่บ้านก็ได้ เขาว่าเช่นนั้น แต่ไอ้หน่วยกลับไม่ยอมเชื่ออย่างนั้น เพราะภาพที่มันเห็นกับตาในคืนนั้น ยังตามมาหลอกหลอนในความฝันทุกคืน แม้ความสงสัยบางอย่างจะวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน แต่ชีวิตของชาวบ้านหนองขามก็ยังคงดำเนินไปตามปกติ เช้าตรู่ผู้หญิงยังหุงหาอาหาร เตรียมข้าวปลาใส่บาตร เด็กๆวิ่งเล่นตามคันนา ผู้ชายก็ลงนาหาบฟางให้ควาย และเก็บพืชผลตามฤดูกาล เสียงระฆังวัดยามเช้าและยามเย็นยังคงดังสะท้อน เป็นสัญญาณให้ชาวบ้านได้รู้ว่า ถึงเวลาใส่บาตรหรือทำวัดในวัด เองก็มีพระครูอินทร์ที่ยังคงทำหน้าที่สอนธรรมะกับชาวบ้าน จัดงานบุญตามเทศกาลทำให้คนส่วนใหญ่ยังเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวท่านอย่างมั่นคง แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง หมู่บ้านหนองขามถูกความมืดเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงม ท่ามกลางคืนอันสงบ ทว่าเช้าตรู่วันถัดมา ชาวบ้านชื่อพ่อมา กลับตะโกนร้องลั่นทั้งหมู่บ้าน เมื่อพบว่าควายที่เลี้ยงไว้หลังบ้านนอนตาย ท้องถูกกรีดเป็นแผลยาว และที่น่าขนลุกคือ เครื่องในหายไปหมดทั้งตัว เลือดสดๆไหลนองพื้นดิน ร่องรอยเหมือนถูกมือล้วง ไม่ใช่ฝีมือสัตว์ป่า ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านพากันแตกตื่น พากันมาดู บางคนถึงกับทำไม้กางเขนใส่หน้าอกตัวเอง บางคนพึมพำสวดมนต์อย่างหวาดกลัว แม่มาลีแม่ค้าตลาดถึงกับเอ่ยเสียงสั่นว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะ มันเหมือนของมันแรง ยายคำแพงยืนนิ่งๆ มองศพควายตาไม่กระพริบ ก่อนจะเอ่ยเบาๆว่า ของแบบนี้กลิ่นมันเหม็นใส่หยอพวกเองจะได้เห็นอะไรที่เลวร้ายกว่านี้ ถ้าไม่รีบหาต้นตอ คำพูดนั้นทำให้หลายคนหันไปมองวัดหนองขามที่ตั้งอยู่บนเนินสูง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาตรงๆ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้านหนองขาม หลังเหตุการณ์ควายของพ่อมาตายอย่างสยดสยอง เด็กเล็กถูกห้ามไม่ให้ออกมาเล่นยามเย็น ผู้ใหญ่พากันเฝ้าสัตว์เลี้ยงของตัวเองอย่างระวัง บางบ้านถึงกับจุดธูปปักไว้รอบคอกวัวควาย หวังปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไม่กี่วันต่อมา หมูก็ถูกฆ่าในลักษณะเดียวกัน ท้องถูกกรีด เครื่องในหายไปหมดเหมือนกัน ความหวาดกลัวแผ่ไปทั่ว ชาวบ้านเริ่มนอนไม่หลับ หลายคนเชื่อว่า ผีหรือตัวตนลึกลับ ออกอาละวาดจนในที่สุด ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านจึงนัดกันไปที่วัดหนองขาม เพื่อขอให้พระครูอินช่วยเหลือ เช้าวันนั้นลานวัดเต็มไปด้วยผู้คน ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ลุงคำปัน ยายคำแพง แม่มาลี และไอ้หนุ่ยที่ยืนอยู่หลังสุด เสียงชาวบ้านพูดกันอึกทึกปนความหวาดกลัว หลวงพ่อช่วยด้วยเถอะเจ้าข้า พวกเรานอนไม่เป็นสุขแล้ว ถ้าไม่รีบแก้ไข กลัวว่าคราวหน้าจะเป็นคนแทนสัตว์ หลวงพ่อมีวิชามาก โปรดหาทางจัดการให้ได้เถิด พระครูอินซึ่งนั่งอยู่บนอาสนะในศาลาวัด หลับตาพนมมือฟังอย่างสงบ ก่อนจะลืมตาขึ้นด้วยสายตานิ่งสงบ ท่านเอ่ยเสียงเรียบและมั่นคงว่า โยมทั้งหลาย อย่าได้ตื่นตระหนก สิ่งใดที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุมีปัจจัย อาตมาจะสืบหาความจริงให้ และจะหาทางแก้ไขมิให้ภัยร้ายมารังวานหมู่บ้านนี้อีก คำพูดของพระครูอินทำให้ผู้คนใจเย็นลงไปบ้าง บางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความโล่งอก ผู้ใหญ่บ้านลุงคำปัน ก็เอ่ยขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะฝากชีวิตไว้กับหลวงพ่อ ขอให้ท่านเมตตานำทางพวกเราเถิด ทว่าขณะเดียวกัน ยายคำแพงกับจ้องพระครูอินเขม็งราวกับอ่านแววตาของท่าน แล้วรู้สึกถึงบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และเด็กหนุ่มอย่างไอ้หนุ่ยก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงภาพเงาลึกลับในคืนวันงานบุญ ที่คล้ายพระครูอินกำลังทำพิธีในป่าช้า คืนนั้นหลังจากพระครูอินรับปากว่าจะสืบหาความจริง เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้น3 ครั้งยาวๆ เรียกชาวบ้านมารวมกันที่ศาลาวัด แสงตะเกียงเจ้าพายุถูกขึ้นรอบลาน เสียงสวดมนต์ของพระลูกวัดก้องกังวานไปทั่ว ความมืดปกคลุมหมู่บ้าน แต่บรรยากาศกลับอบอวลด้วยกลิ่นธูปคละคลุ้ง พระครูอินนั่งกลางวงสายสิญจน์ที่โยงไปรอบศาลา ท่านวางบาตรไว้ข้างหน้า ใส่ดอกไม้ เทียน และน้ำมนต์ที่ปลุกเสกแล้ว ชาวบ้านนั่งกันอย่างสงบเงียบ แต่สายตาเต็มไปด้วยความคาดหวังและความหวาดกลัว พระครูอินเอ่ยเสียงทุ้มหนักแน่นว่า คืนนี้อาตมาจะทำพิธีเปิดทางสืบหาว่า สิ่งใดคือเหตุแห่งความตายของสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย หากเป็นผีอาตมาจะจับมัน หากเป็นคนอาตมาจะให้ความจริงปรากฏ สิ้นคำพิธีก็เริ่มขึ้น เสียงสวดมนต์ดังเป็นจังหวะขึงขัง ท่านใช้เทียนสีดำลนไปรอบบาตรน้ำมนต์ในนั้นพลันกระเพื่อมเหมือนมีลมแรง ทั้งที่ในศาลาเงียบกริบ บางคนเริ่มขนลุกเพราะเสียงหมาเห่าหอนขึ้นพร้อมกันจากทุกมุมหมู่บ้าน เหมือนมีบางสิ่งตอบสนองพิธีนั้น แล้วทันใดนั้น ไฟตะเกียงเจ้าพายุทุกดวงในศาลาก็ดับพรึบ เหลือเพียงแสงเทียนสีดำที่ส่องวาบอยู่หน้าพระครูอินทร์หลายคนในหมู่บ้านกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่พระครูอินทร์กลับยังสวดต่อไปด้วยเสียงเข้มข้น น้ำมนต์ในบาตรเดือดพล่านราวกับมีไฟเผาอยู่ข้างใน และในเงามืดณมุมหนึ่งของศาลา ไอ้หนุ่ยมองเห็นเงาดำรูปร่างประหลาด คล้ายคนแต่แขนขายาวผิดธรรมชาติ คืบคลานออกมาจากบาตรที่พระครูกำลังทำพิธีอยู่
เงาดำนั้นค่อยๆ คลืบคลานออกมาจากบาตรเสียงสวดของพระครูอินทร์ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านหลายคนตาเบิกโพลง บ้างพนมมือไหว้รัวๆ บ้างก็เอาผ้ามาปิดหน้า เพราะไม่กล้ามองสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า รูปร่างของเงาดูคล้ายคน แต่แขนขายาวผิดสัดส่วน หัวกลมโตเหมือนกะโหลกที่ไม่มีเนื้อหนัง มันส่งเสียงกรีดแหลมเบาบาง ราวกับลมพัดผ่านป่าช้า พระครูอินทร์ยังคงสวดต่อไป เสียงท่านกังวานจนพื้นศาลาเหมือนสั่นสะเทือน ขั้นตวัดมือข้างหนึ่ง หยิบสายสิญจน์มาฟาดลงตรงหน้าเงาดำ เสียงดังเพี้ย เงาดำสะดุ้งถอยกรูด ส่งเสียงโหยหวน ก่อนจะพุ่งหายเข้าไปในมุมมืดของศาลา ทันใดนั้น ไฟตะเกียงเจ้าพายุทุกดวงก็ติดสว่างขึ้นมาเองอีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความเงียบเข้าปกคลุม เสียงเด็กเล็กร้องไห้สะอื้นดังขึ้นเบาๆในฝูงชน พระครูอินลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ แล้วเอ่ยเสียงเรียบว่า อาตมาสืบได้แล้ว สิ่งที่ฆ่าสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านมิใช่สัตว์ป่าหรือคน หากแต่เป็นเงาวิญญาณเร่ร่อนที่ถูกปลุกขึ้นมาโดยพิธีต้องห้ามบางอย่าง ชาวบ้านต่างตกใจอุทาน บ้างทำไม้กางเขน บ้างเอาผ้าคลุมหัวอย่างหวาดกลัว แม่มาลีถึงกับร้องว่า และใครเล่าหลวงพ่อ ใครมันชึ่งใจบาปเรียกมันขึ้นมา พระครูอินนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า
เรื่องนี้อาตมายังบอกไม่ได้ แต่เชื่อเถิด มันยังไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่ สายตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยทั้งความศรัทธาและความหวาดกลัวผสมกัน แต่ท่ามกลางความโกลาหลนั้น ยายคำแพงกลับก้มหน้าส่ายหัวเบาๆพึมพำว่า เงาวิญญาณจะออกมาได้ ถ้าไม่มีใครเรียก มันย่อมไม่มาเองหรอก คำพูดนั้นแม้จะเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ไอ้หนุ่ยที่ยืนใกล้ๆ ได้ยินชัดเจน และทำให้หัวใจของมันเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุ คืนนั้น ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงจันทร์ วนพัดแรงจนต้นไผ่เสียดสีกัน เสียงสู้สู้ กลุ่มชาวบ้านที่กลับมาทำนา เดินหอบเคียวและตะเกียงเจ้าพายุตรงมายังกลางหมู่บ้าน ทันใดนั้น พวกเขากลับได้ยินเสียงไก่ปีกกระพืออย่างตื่นตระหนก ดังกาบกาบผสมกับเสียงกระทืบปีกกระแทกพื้น เสียงนั้นมาจากลานหลังบ้านแม่มาลี ซึ่งเป็นคอกเลี้ยงเป็ดไก่ พวกเขารีบย่องเข้าไปดู และสิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนแทบช็อกจนขาแข็ง ตรงหน้าพวกเขา พระครูอินกำลังนั่งยองๆบนพื้น มือข้างหนึ่งกดเป็ดตัวใหญ่แน่น อีกมือกำลังล้วงเข้าไปในท้องมันอย่างดิบเถื่อน เลือดแดงฉานเปรอะมือและจีวร แววตาของท่านวาวโรด ฟันยาวแหลมคมกำลังกัดฉีกเครื่องในออกมากินอย่างตะกละราวกับสัตว์ร้าย ภาพนั้นสยดสยองเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นพระสงฆ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถือ หนึ่งในชาวบ้านถึงกับร้องลั่น พระครูอิน สิ้นเสียงนั้น พระครูอินหันขวับ ดวงตาแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ จ้องมาที่พวกเขา เสียงหัวเราะต่ำๆดังลอดออกมาจากลำคอท่าน ราวกับไม่ใช่มนุษย์ ชาวบ้านทั้งกลุ่มตกใจสุดขีด รีบวิ่งหนีสุดชีวิต พร้อมตะโกนบอกทุกคนในหมู่บ้าน พระครูอินมันเป็นปอบ มันฆ่าไก่เป็ดกินเครื่องใน ไม่นานนัก คนทั้งหมู่บ้านต่างออกมาจากเรือน บางคนถือไฟฉาย บางคนถือคบเพลิง เสียงแตกตื่นดังไปทั่วทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความตะลึงตึง และสิ่งที่พวกเขาไม่อยากเชื่อ ก็คือ พระที่พวกเขาศรัทธามาตลอด กลายเป็นตัวกินของสดอยู่ต่อหน้าต่อตา
เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อระฆังวัดควรจะดังเรียกให้ชาวบ้านมาทำบุญ แต่กลับเงียบสงัด ไม่มีเสียงพระสวด ไม่มีพระเดินบิณฑบาต ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างจับกลุ่มกันไปที่วัดหนองขาม เพื่อตรวจดูด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่พวกเขาพบคือศาลาวัดบ้างเปล่า กุฏิพระครูอินทร์เปิดโล่ง ของใช้กระจัดกระจายเหมือนถูกทิ้งไว้ฉับพลัน ไม่มีเงาของพระครูอินทร์อยู่ในวัดอีกแล้ว ลุงคำปันผู้ใหญ่บ้าน ยืนตัวแข็ง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บใจ แท้จริงแล้วที่สัตว์เลี้ยงของพวกเราโดนฆ่า ที่เราหวาดกลัวกันมาหลายคืน มันเป็นฝีมือของพระครูอินเอง แม่มาลีที่เคยพูดเก่ง ถึงกับนั่งทรุดร้องไห้ เราเคารพท่าน เราถวายข้าวปลาให้ทุกวัน แต่กลับกลายเป็นว่าท่านเล่นคุณไสยมนต์ดำจนของเข้าตัวกลายเป็นปอบกินสดๆต่อหน้าเรา ยายคำแพนถอนหายใจยาวก่อนเอ่ยขึ้นเสียงสั่นเครือว่า อาตมาเคยได้ยิน ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเตือนแล้วว่า พระที่หันหน้าเข้าหามนต์ดำไม่ช้าก็จะถูกของเข้าสิง วิญญาณร้ายมันจะครอบงำจนไม่เหลือเป็นความเป็นมนุษย์ พระครูอินได้เลือกทางนั้นแล้ว ไอ้หนุ่ยที่ยืนฟังอยู่กำหมัดแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวปนโกรธ แล้วเราจะทำยังไงล่ะยาย ถ้าปล่อยไว้มันอาจกลับมาฆ่าคนก็ได้ คำพูดนั้นทำให้หมู่บ้านหนองขามทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในบรรยากาศเงียบงัน ไม่มีใครตอบได้ทันที แต่ทุกคนรู้ดีว่า จากนี้ไป หมู่บ้านของพวกเขาจะไม่สงบสุขเหมือนเดิมอีกต่อไป พระครูอินทร์เมื่อครั้งยังเป็นเด็กบ้านหนองขาม เป็นลูกชาวนาเหมือนคนทั่วไป แต่ต่างกันตรงที่ เขาเป็นคนฉลาด เรียนหนังสือไว และมีความสนใจในเรื่องลี้ลับมาตั้งแต่ยังเล็ก เมื่ออายุได้ 15 ปี พระครูอินในสมัยนั้นจึงได้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดหนองขาม ท่านขยันหมั่นเพียร ศึกษาทั้งพระธรรมคำสอนและคัมภีร์เก่าแก่ที่หลงเหลืออยู่ในหอพระไตรปิฎก ต่อมาเมื่อบวชเป็นพระภิกษุเต็มตัว พระครูอินก็ได้ชื่อว่าเป็นพระผู้ทรงวิชา ไม่เพียงแค่ธรรมะ แต่ยังศึกษาคาถาอาคมจากตำราเก่าแก่ที่ได้มาจากพระธุดงค์เร่ร่อน คาถาเหล่านั้นมีทั้งคาถาเมตตาคุ้มครอง และคาถามนต์ดำ แรกเริ่ม พระครูอินใช้เพียงวิชาเมตตา ปลุกเสกน้ำมนต์เครื่องราง ช่วยรักษาคนป่วย ชาวบ้านต่างศรัทธาเชื่อว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีฤทธิ์ แต่ความอยากรู้อยากลองกลับไม่หยุดแค่นั้น คืนหนึ่ง พระครูอินได้แอบไปทำพิธีที่ป่าช้าเก่า เขานำดินเจ็ดป่าช้า และเทียนดำมาสวดคาถา เรียกเงา ว่ากันว่าพิธีนี้จะทำให้ผู้ทำมีฤทธิ์สามารถควบคุมวิญญาณเร่ร่อนใช้เป็นบริวารได้ แต่สิ่งที่พระครูอินไม่รู้ หรือแกล้งไม่สนใจก็คือ พิธีนี้ต้องมีครูสืบสาย ถ้าผิดครูของจะย้อนเข้าตัว และนั่นเอง เมื่อพระครูอินทำพิธีโดยลำพัง ไร้ครูคอยควบคุม
เงาวิญญาณที่ถูกเรียกออกมาไม่ได้ยอมเป็นบริวาร แต่กลับแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของพระครูอินทร์ทีละน้อย กัดกินจิตใจและสติของท่านอย่างช้าๆ แรกๆ อาการยังไม่ชัด ท่านเพียงมีความโกรธง่าย หงุดหงิดกับชาวบ้าน พอตกกลางคืนก็จะได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ในหู ต่อมาท่านเริ่มแอบกินของดิบ เช่น เลือดสัตว์ที่เหลือจากการเชือด จนในที่สุด ความหิวโหยในใจไม่อาจควบคุมได้อีก สิ่งที่เคยเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงธรรม ก็กลายเป็นปอบในจีวร ที่ต้องหาเครื่องในสัตว์กิน เพื่อระงับความกระหายของวิญญาณที่เข้าสิง
หลังจากเหตุการณ์ไก่เป็ดถูกกินกลางคืน ชาวบ้านหนองขามตกตะลึงจนไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป หลายคนเริ่มตระหนักว่า พวกเขาไม่อาจจัดการเองได้ ลุงคำปั่นผู้ใหญ่บ้านจึงตัดสินใจไปตามหมอผี ชื่อ ตาแดง จากหมู่บ้านใกล้เคียง ผู้มีชื่อเสียง เรื่องปราบผีร้ายและปอบ หมอผีตาแดงมาถึงพร้อมเครื่องราง อุปกรณ์พิธี และน้ำมันมนต์กลิ่นฉุน เอาละโยมทั้งหลาย ตาแดงกล่าวเสียงเข้ม ปอบตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดา ต้องใช้พิธีใหญ่ถึงจะปราบได้ และต้องไปตามตัวมันถึงที่ป่า ชาวบ้านรวมกลุ่มกัน เดินตามหมอผีเข้าสู่ ป่าลึกด้านหลังวัด ที่พระครูอินทร์มักไปซ่อนตัว สายลมพัดแรง ใบไม้กระทบกัน เสียงดังเหมือนมีใครเดินตาม พวกเขาอึดอัดใจทุกก้าว หมอผีตาแดงจุดธูปปักรอบลำต้นไม้ใหญ่ พร้อมสวดคาถา เอา ปอบจงออกมา อย่าได้หลบซ่อน คืนวิญญาณกลับสู่ภพภูมิ ไม่ช้า จากความมืดในป่าลึก มีเงาร่างสูงใหญ่คล้ายมนุษย์ ค่อยๆลอยออกมา ชาวบ้านเห็นชัดว่า มันคือพระครูอินทร์ในร่างปอบ ผิวซีด ดวงตาแดงก่ำ แขนขายาว ผอมล่ำ มันส่งเสียงกรีดต่ำราวกับสัตว์ร้ายทำให้ทุกคนขนลุก หมอผีตาแดงชูไม้เท้าโบราณ พร้อมสวดมนต์เสียงเข้ม อ้าว ปอบจงกลับ อย่าก่อกวนหมู่บ้านนี้อีก พระครูอินทร์ในร่างปอบพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านพากันถอยหลัง แต่ตาแดงไม่หวั่น ชูสายสิญจน์และน้ำมนต์ฉีดใส่ น้ำมนต์กระทบตัวปอบ พระครูอินทร์ร้องกรีดลั่น ก่อนจะพยายามหนีลึกเข้าไปในป่าอีก ชาวบ้านบางคนใจไม่กล้าเดินต่อ ต้องยืนรอดูจากระยะไกล หมอผีตาแดงพึมพำคาถาอย่างต่อเนื่อง จนเสียงกรีดร้องเริ่มจางลง และร่างปอบค่อยๆล้มลงกับพื้น ชาวบ้านรู้ทันทีว่า พิธีปราบปอบกำลังได้ผล แต่ทุกคนก็ตระหนักว่า พระครูอินทร์ผู้เคารพของพวกเขา ถูกมนต์ดำครอบงำจนเป็นปอบอย่างแท้จริง หลังจากพิธีปราบปอบในป่าลึกของหมอผีตาแดง พระครูอินทร์ในร่างปอบ ร้องกรีดลั่นอย่างสุดกำลัง สายสิญจน์น้ำมนต์และคาถาของหมอผีทำงานร่วมกัน อย่างเต็มฤทธิ์ ร่างปอบค่อยๆล้มลงกับพื้น ปากสั่นเครือ ดวงตาแดงค่อยๆจางหายไป ก่อนจะสลายไป เหลือเพียงจีวรเก่าที่ถูกทิ้งไว้กับพื้น ชาวบ้านที่ยืนดูอยู่ต่างถอนหายใจโล่งอก ในที่สุด หมู่บ้านของเราปลอดภัยเสียที แม่มาลีถึงกับร้องไห้ด้วยความโล่งใจ เด็กหนุ่มไอ้หนุ่ยก้มหน้าสำนึกในสิ่งที่เคยเห็น แต่หัวใจเริ่มรู้สึกปลอดภัย หลังจากนั้น หมอผีตาแดงจัดพิธีสวดคืนความสงบให้กับป่าและหมู่บ้าน ชาวบ้านถวายเครื่องเซ่นบางส่วน เพื่อเป็นการขอบคุณวิญญาณที่ถูกปล่อยกลับไปยังภพภูมิ หลายสัปดาห์ต่อมา วัดหนองขามก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พระครูรูปใหม่มาประจำวัด เป็นพระผู้เมตตา สอนธรรมะให้ชาวบ้านอย่างซื่อสัตย์ ชาวบ้านหนองขามค่อยๆ ฟื้นวิถีชีวิตปกติ เช้าๆ ตักบาตร เด็กๆ เล่นตามคันนา ผู้ใหญ่ลงนาและดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความระมัดระวัง แม้เรื่องของพระครูอินทร์ยังคงเป็นบทเรียนที่ฝังลึกในใจของทุกคน ทุกคนตระหนักว่า แม้ผู้มีศักดิ์สิทธิ์เพียงใด หากหลงทางในมนต์ดำ ก็อาจนำความวิบัติมาสู่หมู่บ้านได้ และหมู่บ้านหนองขามก็กลับสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง เสียงนกร้อง กบเขียด ผสานกับลำธารใส กลายเป็นบทเพลงชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายและงดงามอีกครั้ง